สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ pimพาเพลินในเยอรมัน วันนี้ มีเรื่องอะไรมาเตือนภัยกันค่ะ เจอมากับตัวเองเลยค่ะ อันนี้ก็คือ เมื่อวานนี้พาน้องๆไปดูในเมืองมาใช่ไหมคะ กลับมาบ้านปุ๊บนั่งกินข้าวอยู่ แล้ว ปรากฏว่ากำลังใช้โทรศัพท์คุยโทรคุยกับลูกอยู่ ไวรัสเข้าค่ะ มันออกมาติ้ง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 รัวส่งไปถึง เพื่อน ลูกเพื่อนแล้วก็ แฟนของพี่ แล้วทีแรกพี่ก็ไม่รู้ค่ะ แฟนก็เดินมาถามพี่แจ็คที่นั่งอยู่ตรงหน้าก็ถามว่าพี่ส่งอะไรให้เขาทั้งๆที่เราก็นั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้เลยค่ะ เห็นเห็นเลย ก็คือมีไวรัสเข้าอย่างหน้าเฟซมันจะขึ้นบนจอโทรศัพท์อะที่หน้าฟอนต์ ว่าถ้าขึ้นอย่างนี้ อย่ากดเข้าไปดูเป็นเด็ดขาดไม่ว่าจะให้ใส่รหัสหรือไม่ให้ใส่ห้ามกดค่ะมันอันตรายมากๆเลยไม่รู้ มันก็จะแต่มันคนละเอ่อเฟซกับอันนี้นะคะไอ้มันคนละหน้าจอกับอันนี้ค่ะ พี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นสแปมต้องระวังค่ะเพราะว่าเข้าไปดูมันจะขึ้นเป็นหน้าจอเกี่ยวกับเหตุการณ์ของที่เกิดในเมืองไทยหรือว่าที่ชีน่าไม่ไม่อันนี้ไม่แจ่มแจ้งเพราะพี่ เข้าไปดูไม่ได้ค่ะแต่ที่รูปมันจะมีรูปแท็กซี่แล้วก็เป็นผู้หญิงออกจากรถ ที่เห็นแค่ครึ่งตัวคือมันคือมันหน้าจอมันเล็กเห็นอยู่แค่นั้น แล้วมันก็จะเขียนว่าวัดอิพเซียดก็คือเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะมีเอ่อ ชื่อไอ้เว็บหน้าเว็บของเพื่อนเด้งขึ้นมาด้วย พี่ก็ไม่รู้นึกว่าเพื่อนถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถแท็กซี่หรือว่าอะไรอย่างนี้ไง พี่ก็จะเข้าไปคลิกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นผลปรากฏว่า เข้าไม่ได้ค่ะ แล้ว มันให้พี่ใส่รหัสของ Facebook พี่ก็อุตส่าห์ใส่นะคะอันนี้พี่ยอมรับว่าพี่โง่เพราะว่าพี่ไม่เคยเจอ ไวรัสแบบนี้มาก่อนแล้วไม่เคยใช้โทรศัพท์มาก็ สิบกว่าปีแล้วค่ะไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้เรื่องไวรัสเรื่องอะไรเข้าเลยค่ะเพราะของพี่มันจะตั้งเป็นส่วนบุคคลจะมีเฉพาะเพื่อนเท่านั้น แต่อยู่ๆเข้าไปดูกดรหัสแต่ก็เข้าดูไม่ได้พี่ก็นึกว่าคงไม่เป็นไร ก็เลยเขียนถามเพื่อนไปว่าเธอส่งอะไรมาให้ฉันมันคืออะไรฉันเข้าไปดูไม่ได้ ซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้ตอบกลับ สองพี่ก็เอาให้แฟนดูแฟนบอกโอ้ของฉันก็ขึ้นเพื่อนคนอื่นก็ขึ้นแต่ว่าเขาก็เลย ถามทางนั้นก็บอกว่าฉันไม่ได้ส่งอันนี้เป็นไวรัสอย่ากดเป็นเด็ดขาดซึ่งพี่ก็บอกกับแฟนว่าฉันไม่รู้ฉันได้กดไปแล้วแล้วใส่รหัสเฟซบุ๊กไปแล้วด้วย ซึ่งแฟนก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าไม่ได้กดเข้าดูพี่ก็ยืนยันว่าพี่กดเข้าไปแต่มันเข้าดูไม่ได้เขาก็ว่าไม่ต่อมาสองอาทิตย์ซึ่ง มันถามมันก็ติ้ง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 ลูกก็ถามเพื่อนก็เข้ามาถามคนนู้นนี้ก็ถามก็เลย สับสนค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามจะเข้าไปเอ่อ ปิดบัญชีของ Facebook ก็ปิดไม่ได้เพราะมันดันขึ้นหน้าจอว่าสาธารณะจ้ะขึ้นเขียวเลยว่าสาธารณะ ซึ่งพี่ตั้งเป็น ส่วนบุคคล จะดูได้คือเพื่อนเท่านั้นและก็ครอบครัวแต่ปรากฏมันกลายเป็นสาธารณะ ซึ่งอันนี้มันมันแฮ็กเราอย่างไวเลยค่ะแล้วก็มันจะขึ้นติ้ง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 ร้อยกว่าชื่อเรียบร้อยหมดแล้วมันไม่ได้เกิดเฉพาะเพื่อนของเราหรือว่าคนที่อยู่ใน Facebook ของเรานะคะ มันไปขึ้นของลูกชายเพื่อน เพื่อนเจ้านายเอ่อเจ้านายลูกชายเพื่อนลูกชายเข้าหมดเลยค่ะ แล้วก็เอ่อหลายๆคนที่กดเข้าไปก็ผลปรากฏว่า พี่บอกไม่ทันค่ะว่าถ้ามีหน้าจอแปลกๆเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาดอยอย่าได้กดแม้แต่นิดเดียวรหัสใหม่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งเตือนภัยจริงๆเลย ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วอยู่ๆมันช่างเลือกวันเหลือเกินอยู่ๆมันส่งมาวันวาเลนไทน์แล้ว เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องทุกคนก็นึกว่าพี่ส่งความรักไปให้ส่งเอ่อเพราะว่าปกติพี่จะส่งประจำแต่ว่าเมื่อวานไม่มีเวลาส่ง เพราะพาน้องๆไปเดินชมเมืองกันเนาะ ผลปรากฏว่าก็เรียบร้อยค่ะดิ้ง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  เข้า รับแทบไม่ทันเลยค่ะคือคนนู้นถามคนนี้ถามแล้วก็จะพยายาม จากสาธารณะเป็นส่วนบุคคลแล้วก็เปลี่ยนรหัสทุกอย่างแม้แต่กระทั่งบัตร รหัสของธนาคารต้องเปลี่ยน เพื่อความสบายใจของเราพี่เขาจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่บอกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เรากังวลใจค่ะ กลัวไว้ก่อนเพราะว่าในชีวิตไม่เคยเกิด เหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาเลยคือ ใช้โทรศัพท์มา เกือบ ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะ อะไรที่ขึ้นหน้าจอแปลกๆอย่าได้กดเข้าไปดูให้กดลบทิ้งเลยค่ะเราสามารถกด ลบทิ้งไปเลยอย่าส่งต่อกดลบทิ้งไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอ่อ ไม่ถ้าเราไม่ดูไม่เป็นไรนะคะถ้าเราไม่กดเข้าไปดู จะมันจะเข้าไม่ได้แต่ถ้าเรากดปุ๊บนั่นคือจบค่ะมันก็เข้าเราได้แล้วมันก็จะไปส่งต่อต่อต่อซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะส่ง วันไหน อย่าคิดแบบพี่ ตายใจแบบพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผลปรากฏ มันเข้าได้ ก็เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นกับหลายคนก็เลยอยากจะเตือนกันไว้นี่เกิดขึ้นกับตัวเองจะจะ ซึ่งเมื่อมันเป็นขึ้นมาแล้วเราก็ต้องกังวลเป็นธรรมดาแล้วก็เออ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบกับใครบ้างหรือว่ามันส่งไปให้ใครบ้าง มัน ลูกหลานของพี่ก็หลายคนอยู่ก็มันก็อันตราย แล้วเด็กๆที่เล่น มือถือเข้าอินเทอร์เน็ต ก็มีตั้งหลายคน นี่แหละค่ะลูกหลานเหลนก็เลยกลัวไง ว่าบางทีเด็กไม่รู้เรื่องก็กดรับนี่แหละคือสิ่งอันตรายที่มันจะ เข้ามาถึงครอบครัวของเราเป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยค่ะ ก็เลย อยากเตือนน้องๆหลายๆคนหนูๆหลายๆว่าอะไรที่มันผิดแปลกแตกต่างไปอย่าได้กด อะไรที่เราไม่รู้จักเอาให้พ่อแม่ดูก่อนค่ะว่ามันเป็นยังไง ว่ามันควรจะกดได้ไหมถามพี่ป้าน้าอาก่อนนะคะอย่าอย่าเล่น อย่ากดเพราะว่าอันตรายมากๆเลยถ้าโดนเข้าไปแล้ว เราไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าพวกนี้มัน มีหลายรูปแบบพวกเนี้ย บางทีมันก็โทรเข้ามา ยืมเงินเรานู่นนี่นั่นหรือไม่มันก็จะโทรไปหาญาติเราบอกว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่ต้องโอนเงินมาเรานอนโรงพยาบาลโดนรถชนมั่งอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มันทำได้หมดเพราะว่าพี่เคยเห็นในข่าวอยู่ว่า มีการโทรไปเอ่อบอก แม่บอกน้าบอกเอ่อญาติเรา โดยที่ไม่รู้ว่ามันเข้าไปรู้ได้ยังไงว่าญาติเราอยู่ที่ไหนเบอร์โทรญาติเราอะไรอะไรเนาะ พวกนี้อันตรายมากๆถ้าเจอตัวแม่พี่จะจัดการมันเลยค่ะ จริงๆยั่วมากๆเลยมันมันไม่ไม่ทำมาหากินไอ้ที่มันสุจริตมั่งเลยไหม มันทำไม ไปหาแฮกคนที่เขา ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรด้วยนะมันทำไมเป็นพวกที่แบบ เลวมาแฮกอะไรของคนอื่นเขา ถ้ามีคนไปแฮกครอบครัวมันมั่งมันจะรู้สึกยังไงนะ นี่ อยากจะเตือนเตือนผู้ปกครองตายายพี่ป้านาอาให้ดูแลลูกหลานเราด้วยว่า บอกลูกหลานเราด้วยว่าอะไรที่ขึ้นมาโดยที่ เอ่อ เราไม่รู้ว่าคืออะไรให้เอามาถามเราก่อน เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็เข้าไปลบ ก็ไปเจอในของหลานของเหลนก็มีก็เลยต้องลบออกดีว่าเขายังไม่ได้กด เพราะว่า ไหวตัวทันรีบโทรไปบอกเอ่อพวกลูกพวกแม่เขาว่าอย่ากดนะ อย่ากดอย่าเข้าไปดู แล้วก็เลย เรียกว่าเมื่อวานเป็นอะไรที่ชุลมุนวุ่นวายมากๆเลยคือเครียดเลยค่ะ ถ้ามันเข้ามาแบบเนี้ยเพราะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเรา แต่มันจะไปเกิดขึ้นกับเพื่อนพ้องหรือว่าเด็กๆที่มันไม่รู้เรื่อง ไอ้พวกนี้นี่ เลวจริงๆค่ะ มันมีวิชาความรู้แต่ มันควรจะไปทำมาหากินอย่างถูกวิธีนะคะ มันไม่ควรจะมาแฮ็กอะไรที่ชาววงชาวบ้านเขาตาสีตาสาเขาอย่างนี้ เลวมากๆ เราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไอ้ยุโรปหรือว่าที่ไหน แต่ว่าอันที่พี่แฮกอะมันขึ้นรูปเหมือนเหมือนจะเป็นพวกเอเชียค่ะ แต่อันเนี้ยจะขึ้นเป็นแหลอะไรก็ไม่รู้มัน ก็เลยอยากจะเตือนหลายๆคนไว้ว่า อย่างน้อยเราก็ต้องระวังต้องบอกลูกบอกหลานเรานะคะ นี่เป็นสิ่งที่ไม่ไม่อยากให้เกิดแล้วก็ไม่ควรจะเกิด แต่ถ้ามันเกิดเราก็ต้องระวังต้องป้องกัน ลูกหลานเราไว้ให้ดีนี่แหละค่ะ ก็เลยอยากจะมาบอก เตือนใจน้องๆ หลายๆคนเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าอย่าได้ทำถ้าอย่างเราเราเราโตแล้วเรายังไหวทันเรายังรู้ทัน ถ้าเกิดไปเกิดขึ้นกับ ตายายปู่ย่าตายายหรือเด็กเล็กๆที่มันไม่รู้อีโหนอีเหน่นี่แหละค่ะ มันจะจักจะใช้โซเชียล เราก็ต้องระมัดระวัง โซเชียลมันก็ดีหลายอย่างบางทีมันก็พาเราเข้าไปดูว่า เกี่ยวกับการค้าขายประโยชน์ของการทำอาหารขายหลักสูตรนู้นหลักสูตรนี้ สูตรนั้นสูตรนี้ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องพึ่งพาโซเชียลมั่ง หรือว่าการทำมาหากินทำน้ำพริกทำอะไรขาย เราก็ต้องพึ่งโซเชียล แต่ว่า ความระมัดระวังก็ควรจะต้องมีกับโซเชียล หวังว่า ในคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ แก่น้องๆทั้งหลายเนาะ ไม่แชร์ประสบการณ์ การโดน แฮ็กคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือกันมามั่งก็ได้ค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กระดิ่งติ๊งติ๊งให้กันด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอดีวันนี้ หิมะตกก็เลยมีภาพฝากน้องๆ ลงมาอีกแล้วค่ะวันนี้ขาวโพลน คาดแล้วก็อากาศจะหนาวเย็นลงมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะถ่ายรูปสวยๆให้ดู คิดว่าถ้าหิมะตกเยอะๆอาจจะพาไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะนะ นี่แหละค่ะยังไงก็ ชมภาพสวยๆกันไปนะคะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมนะคะ มีอีกหลายคลิปที่ น้องๆ ติดควรติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับเอ่อคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ